น้องชายพี่ด้วยน้องชายพี่ด้วย
มามามาน้องชาย
ฮัลโหลครับคงคาซิตี้
น้องชายคนไหนคนไหนคนไหนจ่ายน้องชายน้องชายเล็ก น้องชายคนเล็กใครจ่ายอ่ะ
เอาดิมาเอาดิมาเอาดิ
มามามา
เฮ้ยเสียงมัน
เอาปะ
มามานี่คนนี้กินมาคิวไหน
แกว่าถามดิ
เดี๋ยวแป๊บดูแป๊บยังไม่จ่ายยังเนี่ย
กดไปแล้ว
กดแล้วอะไรเหรียญยังเท่าเดิมอยู่เลยเนี่ย
กดไปแล้ว
คนไหน
เนี่ยกดไปหัวขาวเนี่ย
หัวขาวคนไหนอ่ะเนี่ยไม่เห็นเข้าเลย
ก็กดไปแล้วดูไปเลยไม่ได้
ดูก็ดูไม่ล่าเนี่ยมันไม่เข้าเนี่ยเหรียญเท่าเดิมเนี่ย
ขอดูถ้าเกิดว่ามันโอนจริงๆเดี๋ยวรอเลย
ได้
ใช่พี่
กูถามจริงๆมึงป่วยเป็นแก๊งสเตอร์ลิซึมเหรอใช้ชีวิตอย่างห่วยต้องให้กูช่วยให้คนเขาทึ่งเหรอพูด
ยาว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 มาก
พี่มึงหาที่พึ่งเหรอเพื่อนพ้องและน้องพี่มึงเทียบกับกูแล้วได้ถึงครึ่งเหรอ
ยาวมาก
วันเปิดฤดูกาลแต่มึงยังใส่ถุงเท้ายาวไอ้น้องมึงเดินไม่ดูทางระวังตีนตนก้าวเท้าอย่าสึกมาก้าวลาเพราะกูเป็นพ่อมึงทั้งคนและเสียเวลาไปจีบสาวที่กูไม่ล่อแล้วทุกคน นี่คือขี้ยาขนาดแท้ที่มึงต้องเดินหลีกอย่าฝันถึงดอลลาร์เพราะหน้าอย่างมึงเคยจับแต่เงินกีบแหมแหมเพราะเฟอร์นันโดกูรู้มึงฟังแต่วาโต้เป็นชิคาโน่มึงคิดว่าโก้หรือหน้าโง่ล่ะ101เขาบอกว่าเลอชิบหายมึงมีรถ100 คันไอ้หาแม่งเพอชิบหายเรื่องง่ายๆเหมือนเติมคำและนำไปวางในที่ว่างมาอวดร่ำอวดรวยแต่คนเขาจำว่ามึงทำงานอยู่ที่บ้าน
มันมีอะไรต้องให้พิสูจน์อยู่วะพี่
นี่ไง
คือที่ผมเกิดมาผมรู้มืออยู่แล้วว่ามันมีอะไรให้ต้องพิสูจน์อีก
ต่อพี่ว่านะสงสัยไอ้พวกหัวล้านนี่แม่งอยากได้ส้นตีนตำนานนะ กูอยากจะเจอจังเลยพวกเก่าๆเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง ตีนมึงไม่จับไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจัดเอง ใครไม่เกี่ยวอย่าเสือกไอ้สัส ไอ้โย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 ปกติแล้วกูไม่ฟรีสไตล์เพราะฟรีสไตล์กูนะมึงต้องเสียตังค์เอาเข้ามาเลียกันให้เพลียกันนิสัยเสียไม่ไหวจะเคลียร์กันกูภูมิใจในสิ่งที่กูเป็นคนทำไม่ใช่เพราะ AKA
กูมาดูคงคานิวเจนมึงมาดิเฮียกูคงคานิวเจนไอ้สัส
เอาดิเอาดิเอาดิ
มาดิเย็ดแม่
สวย
เม็กซิโกหรือมีพ่อเป็นคนดำโตแต่ตัวแต่มันสมองมึงกลับไม่โตตามเพราะฟังแต่ไซโคแรมไหนละบ้านมึง70ไร่กูเห็นอยู่2ตารางวาที่ล่อสาวก็คงไม่ไหวกูแนะนำให้วางยาพยายามจะเป็นละตินอเมริกันช่างน่าสงสารเหลือเกินเมียมึงอย่างน้อยๆ3คนกูล่อหมดไม่เชื่อไปถามไอ้มันช่างหวานเหลือเกิน ไม่ต้องไปมองหา peace กูมีแต่ West without peace น้องมองหาพี่เพราะ your shit without me Left from the north to the north east side จะตามหากูอะ you can find me in the street ไว้ถามเด็กๆมึงดูตอนโดนกูล่อมันร้องซีดมา อีกสักนิดตาบอดจึงมองไม่เห็นเส้นที่แบ่งขีดสักหัวแล้วไงไอ้สัตว์สุดท้ายก็กลับมาแต่ง street Mixtape Volume 2